เต็มเป็นสายเลย งามค่าขนาดเลย พูด เห็นบ่น้องพูด ได้แกงใหญ่เติบด้วยเนาะพูดเห็นบ่
จ้า
อ่า เห็นแต่ทางพี่น้องภาคอีสาน คนเก็บแต่เห็ดปวก จุ่มนี้สวยๆพี่น้องจุ่มเมื่อกี้บ่ค่อยสวยเนาะน้องเนาะ
จ้า
อ่ามาเก็บ ยังออกบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย สวยมากเลย ให้เอาใกล้ๆให้สวยๆถ่ายให้มันสวยๆได้ไหม
จ้า
สวยมาก อืม
ดอกคือเห็ดจูนใหญ่เลยเด้อจ้ะ
คล้ายๆคล้ายเห็ดจูนใหญ่เลยเนาะ
แม่นดอกใหญ่ขนาดเลย แต่หัวมันสิบ่แหลมเด้อ
ปุ่นว่าฟาดปุ่นนะ เห็ดออกที่รอบแรกหันเพิ่นผู้นั้นก็โทรสั่งผู้นี้ก็โทรสั่ง
อืม
เห็ดยังออกบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้องอันเป็นเห็ดจูนน้อยเนาะแต่ถ้าเห็ดปวกใหญ่เพิ่นสิใหญ่กว่านี้
บ่มีให้
น้องๆเนาะ
จ้ะ
สวยมากเลยพุ่นนะป๊าดดอกเห็ด งามคักงามแน่เนาะนางเนาะ
จ้า
ป๊าดพุ่นนะ
ขายาวขนาดนั้น
ขายาวน่ะ ปานว่าเห็ดอันนั้นได้
เห็ดจูนใหญ่
เห็ดจูนใหญ่ฮะเนาะ เพิ่นห้องเห็ดปวกหัวดำ
แต่นี่หัวมันสิบ่แหลมคือเห็ดจูนใหญ่เด้อจ้ะ
แม่น แม่น โอ้สวยขนาดพุ่นนะมือขา เนี่ย สวยคักขนาดก่อน ป้านนี่จะได้เก็บเห็ดก็ได้ แต่เห็ดจูนใหญ่ยังท่านออกได้พี่น้องเลย น้องๆเนาะ
จ้าเห็ดจูนน้อยสิออกก่อน
แม่นเห็นเห็นปะแต่ขาใหญ่ได้แต่ว่า ปวด
อวบขนาดเลยค่ะ
เห็นปะปวด สวยมากเลย เอา อืมสวยมากเนาะ
จ้า
ยังมาทันเมื่อได้น้องเอ้ยพุ่นนะ มาพี่เอาตัวนี้ก่อน เห็นปะ
เห็นจ้ะ
ให้เห็นเด้อ สวยมากเลยป๊าดตัวพุ่นนะ สวยมากเลย อืม
ถูกลมไงก็เลยบาน
แม่น โอ้เป็นหมอบักใหญ่พูดด้วยนี่นี่ นี่ของมาบัดเห็น โอ้อ๋อมันขา อือหือหนึ่งกรดเนาะ
เสียงขาหัก
พูดนะ อือพูดนะ อืม ดอกงามขนาดนั้นเลยพูดนะ
อืมเหมือนดอกเห็ดจูนใหญ่จริงๆอ่ะ
เหมือนเห็ดจุนใหญ่อีหลีเลยดอกว่าไงเนาะ
ดอกใหญ่มาก
โอนเอาซอนเอาซอน อืม ซอดพูดนะ
ในถุงนึ่งเลย
ออนซอนขนาดเลย งามค่ะขนาด มาเอาตัวพี่นะจุ๊บพี่เห็นสองดอกอีกแล้วลูกเด้อ โอ้ย
ขาใหญ่ขนาดเลยจ้ะ
อืมโอ้ยมีดกระจีฮัก
<laughs>
ปุ่นนะ ป๊าดมึงขาปุ่น
อืมขา
งามคักปุ่นนะ จะได้ขาเนาะน้องเนาะ
อืมอืม
ชอบกินมามาว่าให้พูดอ่ะ
อืม
นี่เลยเห็ดขายดีในหัว
ขาใหญ่
ฮะเออ
เห็ดขายดีมากเลย
ชอบกินมากกว่า
อ่ะดูสิ
น้องไม่ค่อยชอบกินไม่ค่อยชอบ
เห็นไหม
เห็นจ้ะ อืมขา
น่ะ อวบมากเลย
เบิ่งดอกกับขานะ
อืมปุ่น สะออนนะปุ่นนะ เห็นไหม อืมฟาด เต็งแต่พุ่นมานี่ไป สวยเลยค่ะ งามขนาดเลย โอ้ยขาดซับเบิ่งไหมโผล่วิทเนาะ
อืมดอกน้อยๆก็มี
นี่ดิเห็นปะ อือหือ
ระวังถูกดอกเล็กอ่ะเห็นไหมนะเพิ่งขึ้นอ่ะเออ
อ๋อนี่เหรอ เออ
นั่นไงสองสามดอกเพิ่งขึ้น เห็นไหมดอกน้อยยังขาใหญ่มากเลย
ไม่ได้เห็นนะเนี่ย
ยังมีอีกนะดอกน้อย
เถอะ
นั่นไงนั่นไงนี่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 
โอ้บ่เห็น ฮะ บ่ได้เห็นนี่น้องนี่เลย อืม
โอ้เพิ่งออก เห็นไหมเออนั่นไง
บ่ได้เห็นแล้วโอ้เนาะ สวยมากเลย สวยมาก โอ้ งามขนาดเลย สวยเนาะ
จ้า
เป็นโคนเดียวหนุ่มบาบัด
เก่งห้าได้นะเออเออช่วยไว้ใต้ช่วย
สวยมากเลย
ถ่ายช่วยถ่ายช่วย ไม่ไม่ต้องเห็นหน้าป้ารุ่งนะ เอาแต่เห็ดพวก
โฟกัสเห็ดไว้ก่อน
เราก็ต้องพูดด้วยไหมน้าอ้วนลืม ลุงอ้วนลืมจะพูด
สวยมากเนาะ
หัวรุดเลยดอก
ใส่
นั่นไง
รุ่นเมื่อกี้นี่ดิ
เหรอ
มา เอามาให้เพื่อนเบิ่งก่อน สวยมากเลยได้ต้องหลัก โอ้ได้เป็นหมอพ่น จุ่มเดียวได้นี่ได้
อิ่มละวันนี้
อืม
นาวันเดินไม่เคยพบเลยถามว่า นาวันนี่ก็เลยอย่างนาวันเดินไม่ใจเลยเลยเล่แต่ไร
ดอกนี้เหมือนเห็ดจูนใหญ่เลยอะ
อืมเนาะ
ลักษณะดอกอะเหมือนเลยใช่เป็นแหลมๆด้วย
เป็น สวยมากเลยคุณเอา สวยมากเลยนะ
โอ้เยอะมากเลย
จะดอกใหญ่ๆเนาะ
ขาใหญ่ๆดอกใหญ่ๆด้วยจ้ะ
เห็นปะ สะออนตัวนี้ละปะลุงเลย
อืม
ไปเข้าไปเฮ็ดงานเฮาก็ได้
ไปจ้ะ
ได้ถุงพลาสติกนึงได้แกงเติมนึงแหละ
จะแกงจะพัดแหละ
ไป